ลิเกคือวันนี้ชมคอนเสิร์ตนะครับพี่น้อง
พระอนุชา ฟ้า สถาน เฝ้า นึกถึงบ้าน ถึงเมือง ยิ่งคิดก็ยิ่ง แค้นเคือง ที่เกิดเรื่อง ชุนเฉียว นึกขึ้นมาก็ไม่ คิดพี่มีมิตร เหมือนศัตรู ไม่เคยรวมรักน้องก็รู้ คิดแล้วหดหู่ จริงเนี่ย คิดขึ้นมา มันก็น่า จะเคือง นึกอยากแย่งเมือง ชิงเมีย
ครับคืนนี้รับบทเป็นพระเอกแอมโบครับ
ก้าวกระหม่อม
รางวัลหน้าเวทีนะครับ
ฟ้า ลั่น ขอเป็น ทหารคู่ใจ องค์ฟ้าสถาน ต้องการอะไร ขอร่วมได้ ร่วมเสีย
น้องเอฟนี่ด้วยน้อง
เมื่อเห็นอะไร ดีงาม ขอเดินตามพระองค์ ถ้าในพระเนตรมีธง ฟ้าลั่นประสงค์ช่วยเขียน จะขอร่วมด้วยช่วยพระองค์ ขอร่วมวงช่วยเชียร์
คืนนี้น้องเอฟใส่ชุดใหม่ได้รางวัลเยอะเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเงินตรงนี้ก็จะร่วมทำบุญนะครับ
ดีนะกูยังไม่ได้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม
น้องเอฟทางด้านนี้ด้วย
ทำไม ทำไมมึงกับกูนั่งเหงาจังฮะ
ทางฝั่งพิพาทนะครับ ทางด้านนี้เอฟเนี่ยเนาะครับ พวกฮอลแลนด์กับพวกฝรั่ง
เอาปัตเตอร์ให้อ่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับผม หมดยังละมึงอะ
ฮะ
หม
หมดแล้วมั้ง
ราคา
เฮ้ยนั่งเหงาจังวะเฮ้ย
กูได้มองหาของกูบ้าง
คนเยอะหาเจอปะวะ
ราชครู
ผู้เจ้าค่ะ
ตั้งแต่สิ้นบุญราชมารดาและราชบิดา ข้าพเจ้าฟ้าสถาน ต้องตกอยู่ในความอัปยศประสงค์ ทุกสิ่งทุกอย่างตกต้องเป็นของเสด็จพี่ฟ้าพยับจนหมดสิ้น ฟ้าพยับไม่เคยเห็นข้าพเจ้าเป็นน้อง ข้าพเจ้ามีเพียงแต่ราชครูเท่านั้น ที่คอยอยู่เคียงข้างข้าพเจ้ามาโดยตลอด ข้าพเจ้าเคารพรักราชครูเป็นเสมือนพ่อของข้า แต่ราชครู ข้าพเจ้าไม่อยากทนอีกต่อไปแล้ว ข้าพเจ้าอยากจะขึ้นเป็นองค์พระมหากษัตริย์และอยากจะได้ศรีจันทรา คนที่ข้าพเจ้าแอบรักมาตลอด มาเป็นราณีเทียบกับที่ของข้า ราชครูคิดเห็นเป็นประการใดช่วยข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอเดชะ พระองค์มีความคิดเห็นเช่นเดียวกับก้าวของฉันเลยพระเจ้าค่ะ ตอนนี้ก้าวของฉัน ได้เขียนสารมาเร็ว ไปถึงพระสหายของพระองค์แล้ว ให้เร่งยกกองทัพมาช่วยพระองค์ในการครั้งนี้ ก้าวของฉันคิดไว้อยู่แล้ว ว่าถ้าหากสิ่งใดที่พระองค์หวัง แต่เสด็จพ่อพระองค์ทรงไม่ได้พระองค์อยู่ในสายตาก็มีเพียงทางเดียวเท่านั้น คือต้องแจ้งชิงทุกสิ่งทุกอย่างมาพระเจ้าค่ะ คืนนี้ พอล่วงเข้ายามสองเวลานั้น รอบเข้าตำหนักของเสด็จพี่พระองค์ซะ รอบฆ่าสักเท่านี้ก็สิ้นเส้นหนา พระองค์ก็ได้ครองบัลลังก์อย่างสนิทใจแล้วเจ้าค่ะ
ราชครู ขอบใจที่ชี้ทางให้
เอาไงดีพี่อ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ฟ้าสีครามไงพี่อ่ะ
ฟ้าสีคราม มึงได้รู้แล้วใช่ไหมราชครูบอกแล้วใช่ไหม
ผมฉันคิดว่าเราไม่ต้องใช้กองกำลังทหารเยอะลักลอบเข้าไปวางระเบิดแล้วก็วิ่งออกมาก็จบเรื่องพี่อ่ะ
วางระเบิด วางบ้านใครอ่ะ
อ้าวก็เสด็จพี่พวกท่าน
อย่าไปเล่นเกี่ยวคนอื่นเขา
ไม่เกี่ยวเหรอ
ฟังคำเรา
ไม่เอา
มึงเป็นตัวดูต้นทาง
ฮะ
พากูไปห้องเสด็จพี่ฟ้าพยับ แล้วจะครูระวังท้ายให้ด้วย
ไม่ต้องเป็นห่วง
เรื่องนี้ห้ามรู้ รู้เพียงแค่เราสามคนพอ
รู้แค่นี้ใช่ไหมพี่อ่ะ
ใช่
เฮ้ยไปแล้วเรารีบไปปฏิวัติไป
เฮ้ยเดี๋ยว มึงจะบ้าไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มึงพูดดังเกินไปแล้ว มึงบอกปฏิวัติปฏิวัติยังบอกว่ารู้ว่ากูจะไปฆ่า
ผมเจ้าค่ะ มึงเสียงดังกว่ามันอีก
อ้าวเรากูดังกว่าเหรอ
ดังพระเจ้าค่ะ
ขอโทษ นำลำดิเฮ้ย
ไปพี่อ่ะ
กลับมานี่
ต้องนำอีก
ลำไหว้ครูเล่น
นำอาไปนะ
เออ
เราต้องย่องไปรอบข้าง
ลำ ไปเถอะ แหม
ชมการแสดงกันต่อ
ตัดชุดใหม่แอคน่าดูเลยเนี่ย ลำ
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับตอนนี้